รีวิวศูนย์อาหาร อยู่ชั้นเจ็ดนะครับของห้าง โหห้างนี่เขา นะครับเป็นห้างที่ใหญ่มากเลยนะครับ มามีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะมี นะของขายเยอะเลย อ่านี่จะเป็นชั้นที่หกครับ ชั้นที่หกนี่จะเป็นศูนย์ ศูนย์อาหารนะครับก็เหมือนกับ บ้านเรานะครับ ก็มี อาหารหลากหลายให้เราเลือกนะครับแล้วก็ไปซื้อ อ่า ซื้อบัตรมานะครับ อ่าดูนะครับเนี่ย ช่วงที่ผมมาเที่ยวเนี่ย คนไปเที่ยวลาวนี่เยอะมากเลยนะครับ อ่าทงด่านเนี่ยรถเนี่ยเต็มหมดเลย อ่าพวกฝรั่งพวกต่างชาติเนี่ยเพียบเลย รู้สึกว่า ลาวนะครับ น่าจะบูม นะช่วงนี้ได้บูมมากเลยนะครับการท่องเที่ยว นะสงสัยคนหลบ เที่ยวจากเขมรนะครับมาเที่ยวที่ลาวกันหมดนะครับ อ่าขนาดโรงแรมวันนี้ผม นะครับอ่าวิ่งหาโรงแรม อ่าที่พักนะครับ นะไม่ได้ครับเต็มหมด อ่าเต็มหมดก็ต้องกลับมานอนที่บ้านญาตินะครับ อ่าตอนแรกว่าจะอ่านอนที่โรงแรม นะสุดท้ายอ่าก็ต้องมาเลิกต้นที่บ้าน นะว่าพอดีนะครับมี ญาตินะครับรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ นะที่ อ่าเป็นญาติอยู่ นะที่เวียงจันทน์นะครับ วันนี้เขาก็พามาเที่ยวนะครับ อ่ามาเที่ยวดูว่าเวียงจันทน์นี่เป็นยังไงบ้าง นะปกติผมก็ไม่ค่อยรู้เลยครับว่ามีญาติอยู่ นะครับอยู่เวียงจันทน์นะพอดี หลังเกษียณไปแล้วนะครับ ช่วงปลายๆเนี่ย ญาติพี่น้องก็บอกว่ามีญาติอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ พอดี ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ นะผมก็ มางาน งานศพท่านนะครับแล้วก็ แวะเที่ยวเลย นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมนะก็มี นะเชื้อ นะ ญาติเชื้อญาติอยู่เวียงจันทน์ เวียงจันทน์ได้นะครับ แล้วก็ นะครับญาติก็ให้การต้อนรับผมอย่างดีเลยนะครับพาไปเที่ยวพาไป อยากเที่ยวตรงไหนเขาก็พาไปหมดนะครับ ก็ดีอย่างนะครับที่เรามีญาติพี่น้องนะครับ ถ้ามาเที่ยวลาวนี่ขับรถเองไม่ควรจะลำบากนะครับนะอันนี้ญาติเขาพอขับเองพาเที่ยวเองสบายครับผม